อะไรแต่
<laughs> ที่นี่เขาเรียกอะไร อุโมงค์ผ่านช่อง
วังน้ำเขียว
วังน้ำเขียว สำหรับให้สัตว์เดินอยู่ข้างบนเนาะ ตรงด้านซ้ายมันจะเป็น อะไรเขา อุทยานแห่งชาติ เขาใหญ่
ทับลาน
ทับลาน ปราจีนบุรีเนาะ อากาศดีมาก สวยงาม เมื่อเช้าฝนตกนิดหน่อย อยู่ที่ระยองแต่ว่ามาถึงที่นี่ก็อากาศดีมาก ดูบนภูเขา
เขาใหญ่
ดูนะ สวย ไปเที่ยวภาคอีสาน ออกพรรษา
ดูบั้งไฟพญานาค
<laughs> ไปทำบุญไปออกพรรษา ไปดูบั้งไฟพญานาค วันออกพรรษา15 ค่ำ อ่างเก็บน้ำทับลานเขาบอก
อืม
ขวามือ เขา ไก่หมุนไก่หมุน หางหมู ย่างรวม โอ้หางหมู หางหมู หางหมูย่าง นี้ คอหมูย่าง ไส้ อาหารเช้าไข่ลวกกาแฟไข่กระทะ ขนมปังยัดไส้ ก๋วยจั๊บ ยวน ว้า สกายแลบ หนองคาย ท่าเสด็จ ไปวัดโพชัย ไปวัดหลวงพ่อพระไสย ตอนเช้าก็เงียบดีเมื่อคืนมีงาน เปิดงาน ออกพรรษา เออ โน่นนี่ไงหมูยอแม่ทวด ไม่รู้ ไกลอยู่เนาะ โอ้นั่นไงหลวงวัดหลวงพ่อพระไสยทำใหม่สวยงามมากเลย บูรณะใหม่แบบ
รุ่นนั้นนะไปไว้
มาอีกรอบเรามาอีกรอบ
บุญญาบารมีหลวงพ่อแผ่กังวานให้อีสานได้ร่มเย็น
วัดหลวงพ่อพระไสย
ทางใจและกายให้อบอุ่น
ไปไหว้ก่อน
บ่ยังทุกข์ยากปากหมอง
6:30มาคนแรก
วนวังน้ำเย็น
วันนี้วันโกน
คนสากันหลวงพ่อสุริยันท่านเมตตาสร้างวัดสร้างธรรมทั่วตากาศิลา
วันที่ 6 ตุลาคม 2568 องค์จริงองค์ข้างบนองค์จำลององค์ข้างล่าง
เจดีย์ล้ำค่ามาสีสารคาเทวดาเดินดินลุ่มลำน้ำชี
หลวงพ่อพระไสย
ทอดกฐินแต่ละที่
จังหวัดหนองคาย มีแมว <laughs> อยู่ตรงหลวงพ่อ สวยงามมาก พระคู่บ้านคู่เมืองจังหวัดหนองคาย พ่อไส ครั้งแรกที่ได้มาแต่เช้าคนแรก ปกติมาคนเยอะ พันหอม แหนมเนืองชุดเล็ก นี่เลมอน พันหอม ยำหมูยอ แหนมเนืองชุดเล็ก เนืองชุดเล็ก ยำหมูยอ ยอทอด ปอเปี๊ยะทอด พันหอม น้ำจิ้มแหนมเนือง น้ำชา น้ำมะนาวน้ำผึ้ง
ท้องถิ่นอีสานบ้านเฮาเดี๋ยวนี้ล้วนแต่มีดี
วัดโพชัย
ลาล้นคุณค่า เจดีย์พระธาตุปราสาทวัด
นู่น
ว่ามีความเป็นมา แต่ก่อนอย่างไร อีกทั้งฮีตคองพี่น้องเดิมดาแต่ครั้งปู่ย่า รักษาเอาไว้รวมทั้งภูเขาว่าป่าลำเนาไพรล้วนน่าสนใจ ฟังกันเอาไว้น้ำตกเจ็ดสีทิวทัศน์ขับคลายพืชพันธุ์มากมาย อุดมสมบูรณ์อย่าลืมไปไหว้
แม่น้ำโขง ท่าเสด็จหนองคาย อำเภอสังคม อย่างนี้เขาเรียกไหลเรือไฟ
เรือไฟในนี้เขาพัฒนากันจังเลย
อันนั้นจังหวัดอะไรไม่รู้อำเภออะไรไม่รู้ มีตั้งหลายลำ
จะได้ มาบันนาแควนมาตั้งแต่เป็นทาร
อำเภอท่าบ่อ
ตก ฟ้า
อยู่หน้าที่พัก ข้างบนสุดถ้ำนาคา ที่มี วัดแล้วก็มี พระพุทธรูปหินสีขาว หน้าที่พักเลย หน้าภู โฮมสเตย์ อยู่หน้าที่พัก วัดบนถ้ำนาคา จุดสูงสุดที่เป็นวัด มองเห็นจากหน้าที่พัก ไปถ้ำนาคา 2.9 กิโล 2 กิโลยังไม่ถึง 3 กิโลเท่าไหร่ นี่ที่พัก หน้าภู โฮมสเตย์ พักอยู่ สุด การแต่งกายขึ้น ให้สุภาพผู้หญิง ควรใส่กางเกงขายาว
คุณขอลงทะเบียนนะครับ ลงที่ได้ครับ ลงในแอปมาไหมครับ
ยังเลยค่ะ
ลงชื่อเดียวนะครับ
หัวนาคา
อ่า เฮ้ย
หอมเปล่า ถ้ำกินรี น้ำตกกินรี หินรถบัส มีหินรถบัส อ๋อ บึงโขงหลง มีที่เที่ยวเยอะมาก ทางลง
หลัง หมูแม่ง
ไอโฟน
ทุ่งนาข้าว ใกล้ถ้ำนาคา สวยจัง ลมพัดรวงข้าวปลิว ทุ่งนา ข้างร้าน ลาบเป็ดบ้านนา ตำปูปลาร้าปูไม่มีมั้งเนี่ย ข้าวเหนียว ส้มตำ ทอด ลาบเป็ดบ้านนา
อืม
ลาบเป็ดร้านลาบเป็ดบ้านนา อันนี้ อ่อมเป็ด เป็ด อ่อมเป็ดยังไม่มา อ่อมหมู โล่ง
กินเลย
ว้า อันนี้ข้าวต้ม
โอ้โหตายแล้ว
อันนี้จะเป็นเซตของข้าวต้ม
อ๋อ เป็นเซตอาหารเช้า ไข่กระทะ ค่ะ
เอาไว้ใส่50กับนมสด
ค่ะ ตลาดบึงกาฬ วันนี้วันที่ 7 ตุลาคม 2568 ตลาดสดเทศบาลเมืองบึงกาฬ กี่โมงแล้ว 10 โมง ใกล้ 10 โมงแล้ว
มีนะคุก นั่นแหละ
มีเซเว่น เซเว่นที่แรกของบึงกาฬนะ เคยมาตอนนั้น จะมาไหว้เจ้าแม่สองนาง
ศาลคู่บ้านเมืองของเมืองกาญ
ศาล เจ้าแม่สองนาง
เคยมาเคยไปเคยมาก็มาไหว้มากราบไหว้
ตรงหน้าโรงพยาบาลบึงกาฬ
แล้วก็จะมีงาน บวงสรวงทุกปีประจำปี
สาธุ
แน่นะ
อยู่ตรง หน้าโรงพยาบาลบึงกาฬ ช่วงนี้ มี พายุฝน ตกเกือบทุกวัน
มันมีที่จอดเดินให้กระจกนะเอาวะนะ
นี่ เหมาะนี่
ฮะ
บูเบ้
ที่เราเห็นมาจากวงการน่ะ
โอ้โหยาวมากเลยสุดลูกหูลูกตานะนั่นน่ะ
เอาเนี่ย เอา
หน้าหนาวยิ่งสวย
แล้ว มันเหมือนทะเลหมอกทั้งวันเนาะ เหมือนก้อนเมฆอ่ะก้อนเมฆอยู่บนภูเขา
นี่บอกทะเลฝนนะ
มันออกเต็ม
โอ้โห ยิ่งใหญ่วัดอาหง
ก็ขึ้นแล้ว
วันนี้วันออกพรรษา
มีโรงแรมด้วยนะ
ตั้งแต่มีโรงแรมมาก็ขึ้นเลย
เอ้า
ก็
โอ้ยสวยจัง
โอ้ยแห้งชัดอันนี้
อุ้ย สวยจังชัดมากด้วย สวยมากเลยอ่ะ
นี่ไงข้างๆนี่ไง
รู้มาตลอดว่านี่ชื่อภูเขาควาย
จะเป็นต่อกันเราก็ไม่แน่ใจว่าอะไร
ไม่ใช่ มันต่อ
มองนี้มองแล้วเหมือนภูเขาของประเทศไทยเนาะ
ของเราใช่ไหม
ใช่ค่ะมันมองแล้วมันเป็นแบบแผ่นดินเราอะแต่จริงๆแล้วเป็นของประเทศลาว
ภูเขาวิวเราเขาว่า
ภูเขาที่เรามองเห็น
เป็นวิวของเรา
วิวอะเรามองสวยแต่ทางเขาอะเป็นภูเขาเขา <laughs> เขาไม่เห็นแต่เรา
เขาไม่เห็นเรื่องของเรา
แต่มันเหมือนเราจะขับรถขึ้น
เห็น
ไปอีก
มองแล้วแบบอันนี้คือบึงกาฬแล้วจะไปหนองคายแต่ต้องข้ามภูเขาลูกนี้นะ
ก็ถึงเมืองกาญ
แต่ว่าจริงๆแล้วมันไม่ใช่
ความคิดเริ่มละกันดารแน่ๆเลย
<laughs> จริงๆแล้วมันไม่ใช่อะแต่ถนนมันมองแล้วมันใช่
ว่าไปบึงกาฬ
โอ้ ถ้าเห็นควันๆอย่างนี้ก็คงเป็นมาบตาพุดแหละ
วันโรงงาน
<laughs> อันนี้มันเป็นธรรมชาติควันถ้าควันอย่างนี้ก็เป็นควันโรงงานแหละหรือถ้าระยอง อันนี้มันเป็นควันธรรมชาติ
ใช่มันเป็นไอ้นั่นมันเป็นไอ้
เป็น
ระบายความร้อนเป็นไอน้ำ
ใช่หมายถึงว่าแบบอันเนี้ยมันเป็นธรรมชาติแบบ
ไม่ใช่ควันเสีย อืม
มีคนไหนเสีย
ธรรมชาติ
ควันไอเสียควันนั่น
ไม่ใช่ค่ะ ใช่โห
นี่ใช้พี่กบยังทำงานเลย
ใหญ่ใหญ่ ใช่ มัน
ใช่ไหม
เป็นไอ้นี่เลยมันเป็นเหมือนก้อนเมฆ
ก็ไม่ไปไหว้หลวงอันนั้นน่ะ
สวัสดีครับวันนี้เป็นวันที่ 7 ตุลา 2568 นะครับ เราก็ได้มาจองที่เพื่อที่จะเตรียมที่จะดูบั้งไฟพญานาคนะครับตอนนี้ก็บ่าย 2 โมงครึ่ง กว่าบั้งไฟพญานาคจะขึ้นก็อีกประมาณ 6 โมงเย็น
ว้าว
ซึ่งก็ตอนนั้นก็น่าจะหมดไปหลายขวดแล้วล่ะไม่รู้จะได้ดูจริงหรือเปล่า
เดี๋ยวขณะนี้เป็นเวลาบ่าย 2:35นะ
บอกแล้วไง
แต่เนี่ยดู
จะเห็นบรรยากาศรอบๆคนก็จะมาจองสถานที่ไว้แล้วนะครับ
นี่บรรยากาศ
มีเสื่อมีโต๊ะ
บรรยากาศก็คื อมีการจอง
ถ้าใครอยากสบายหน่อยก็จองโต๊ะโต๊ะได้5 คนค่าจอง500 บาท
นี่แม่น้ำโขง ฝนเมื่อเช้าตก
วันนี้อากาศดี
ตรงนั้นเขาเรียกภูเขาอะไร
ภูเขาควาย
เขาควาย นี่
จุดที่เราอยู่นี่คืออำเภอรัตนวาปี
แดดก็ ตรงนี้ขายของ
ตรงนี้ก็จะ ออกจากถ้าออกจากบึงกาฬมาก็จะประมาณ40 กว่ากิโล70 กิโล75 กิโลโดยประมาณ แต่ถ้าวิ่งมาจากหนองคายก็จะอยู่ประมาณสัก
ดู
75 กิโลเหมือนกันโดยประมาณเหมือนกันครับ
บรรยากาศ นี่เรามาจากบึงกาฬอำเภอเมือง ท่าวัดป่าภูกระแต จังหวัดบึงกาฬ วัด หลวงปู่ทองคูณ
อยู่
ครับก็ขออนุญาตพระคุณเจ้าอีกครั้งหนึ่ง
ยังไม่หมดนะเดี๋ยวรอรวมกันก่อน
นะครับ
อยู่ไหนครับ
เดินทางมาทอดกฐินนะครับที่เดินทางมาทอดกฐินในวันนี้นะครับ ถ้าเสร็จภารกิจ ขนมนมเนยใส่ถุงกระดาษไปไว้ที่รถเรียบร้อยแล้วบอก คณะชาววัดได้นะครับรถคันไหนที่ยังไม่ได้รับของชำร่วยในการที่
8 ตุลาวันทอดกฐินสามัคคี
เดินทางขนมนมเนยใส่ในถุงกระดาษไปไว้ที่รถเรียบร้อยแล้ว
เร็วครับเดินเร็วเลยครับมาแล้วฮะ เร็วเลยนะครับเดินเร็วนะครับ
แถวยาว <laughs>
เร็วครับ เอ้า โอ้คนนี้ไม่ได้เจอนาน
เอ
เป็น งาน
ทอดกฐิน
ทอดกฐินแล้วก็เป็นการ
วัด
ทำบุญหลังวันออกพรรษานะครับ
ภูกระแตใช่ไหมวัดป่าภูกระแต
วัดป่าภูกระแต นะที่จังหวัดบึงกาฬนะครับ ซึ่งเมื่อก่อนก็ เจ้าอาวาสก็จะเป็นหลวงปู่ทองพูนนะฮะซึ่งท่านก็มรณภาพไปแล้ว ปัจจุบันนี้จำไม่ได้ว่าเจ้าอาวาสองค์ไหน ครับก็มี พี่น้องชาวบึงกาฬนะครับมาร่วมทำบุญกันมากมาย
ผมว่าวนแล้วนะฮะนี่แจกไปเกือบ 40,000 แล้วนะ
นะฮะข้างนอกก็จะมีโรงทานนะฮะ
มันต้อง 400-500 คนแล้วนะ
เอา
สำหรับผู้ที่มาร่วมบุญนะครับ
บรรยากาศท่านกำลังฉันกำลังจะเสร็จแล้ว <laughs>
แจกไป 40,000 บาทแล้วนะ ผมว่าวนแล้ววนอีก
เอเราได้แล้ว ติ้ง เค็ม
นี่ตรงนี้สีเชียงใหม่
ไข่เค็มไชยาสุราษฎร์
ชัยยาสุราษฎร์
หลายทิศเลย
ยำกุ้งหูน่ากินมากดูสิเนี่ย
นี่สับปะรดสีเชียงใหม่
สับปะรดสีเชียงใหม่
นี่ที่เด็ดอยู่นี่ที่เด็ดอยู่นี่
ข้าวต้มที่เด็ดอยู่นี่เลย
น้ำผึ้งช็อต
น้ำผึ้งช็อต
มะนาวช็อตมะนาวช็อต
มะนาวน้ำมะนาวน้ำผึ้ง
มะนาวช็อต
อยากให้กิน เพราะว่าโอกาสไม่ได้กินแบบนี้
เห็นไหม
ด้วยโอกาสไม่ได้กินอาหารแบบนี้
คุณน้าทำให้เลยคุณน้า
อันนี้เห็ดสดเลยบอกหรือเห็ดใส่ขวดไว้
อันเนี้ยสิ
ง่าย
อลังการที่สุด
ทำสดเมื่อกี้เลย
อ๋อ
แล้วก็ไปแช่เย็นไว้
เนี่ยอลังการ
อ๋ออร่อยอร่อย
ทำเสร็จประมาณชั่วโมงหนึ่ง
อร่อย
น่ากินมาก
อันนี้ซาลาเปา
โอหมู อันนี้เขาเรียกอะไรคะผัดมะเขือยาว
อ่ะลองชิมดู
โอ้ไข่ตุ๋นอลังการทุกอย่างเลยอ่ะสั่งแค่กะเพรานะแต่ว่าได้มาอีก3-4 อย่าง นี่อ๋อนี่
ไม่ยอมให้เขากินเหรอ
โอ้ได้อยู่แล้วค่ะร้านน้าค่ะนะ นี่เจ๊บไทยมะนาวช็อต
นี่
น้ำผึ้ง
เอาช้อนมาวางไว้ ไอ้ความนี้จากช้อนมันจะทำให้ละลายไว
อ๋อมีเคล็ดลับด้วย น้ำผึ้งมะนาวเกลือนิดหน่อยแล้วไปแช่เย็น กินหลังอาหาร M6 ขึ้นจากโคราช ไปสระบุรี
ประมาณ40 กิโล
ระยะทางประมาณ40 กิโล
ตอนนี้ยังไม่เสียตังค์
<laughs> ยังให้บริการฟรีสำหรับรถ4 ล้อ
หกล้อห้ามขึ้นแล้วก็ซ้ายมื
6ล้อห้ามขึ้น
อไฟแวบๆเนี่ยจะเห็นเป็นกังหัน
ตอนนี้มันมืดแล้วซ้ายมือ ไม่เห็นอ่ะ มีไฟแวบๆมันมีกังหันแต่ต้องมากลางวันก็เห็นนะ
สีน้ำเงิน
คือเขาไม่ สันเขื่อนลำตะคองตรงนี้ เขาไม่ให้ สัญญาณ กังหันมีไว้เพื่อ
เป็นไฟกระพริบเนี่ยมันเวลาพวกเครื่องบินพวกคอปเตอร์อะไรมันบินเนี่ยเขาจะได้เห็น
โอเค ดีอยู่เนาะมันยังไม่มีจับความเร็ว <laughs> อันนี้มันก็เป็น
ถ้าเขาเรียกมันน่าจะเรียกเป็นว่าภาษาอังกฤษมันไฟ
ทดลอง
aircraft หรือไงนะ จำไม่ได้
โอเค ยังมีรถน้อยอยู่เนาะรถไม่ค่อยวิ่งเท่า รถยังนิดหน่อย